สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel กับรายการเจาะก่อนเกม Match Focus นะครับ ก็ วันนี้ครับ วันพฤหัสบดีที่ 20 พฤศจิกายน 2568 ครับ ก็มาพูดถึงผลการจับสลาก เพลย์ออฟ นะครับผมของ ฟุตบอลโลก 2026 รอบคัดเลือกนะครับ โซนยุโรปก็เซตหนึ่งแล้วก็ รวมนานาทวีปอีกเซตหนึ่งมีทั้งอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ แอฟริกาเอเชีย โหอะไรอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคละเคล้ารวมกันไปหมดเลยนะครับทั้งหมด6ทีมด้วยกันนะครับ6ทีมจะมีแค่2 6 4 2 6เลข2เข้าไปแต่ฝั่งยุโรปจะมี16 4 4แต่เขาจะแบ่งเป็น4 4เลือก1 4เลือก1 4เลือก1แล้วก็4เลือก1นะครับ ใช่ก็คือมี4 part ด้วยกัน นะครับตอนนี้ครับก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจากครั้งก่อนที่เรามาเจาะก่อนเกมใช่ไหม แล้วบอกว่ามีฟุตบอลโลกมี48ทีม และมีทีมที่ได้เข้าไปเรียบร้อยแล้ว39ตอนนี้เราได้ตัวแทน ของ โซนคอนคาเคฟมานะครับ เพิ่ม3ทีมนะครับเพิ่มอีก3ทีมทำให้ ได้มาแล้ว42ทีมนะ จาก48ขาดอีกเพียง6ทีมเท่านั้นก็คือมาจากการเพย์ออฟนี่แหละ โดย3ทีมที่ได้นะก็คือ พูดสักทีเถอะนะครับนี่ครับ นี่โหเห็นไหมเนี่ย เฮติ ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ใช่ไหมนี่ต้องอิงแองข้างๆนี่เฮติ นะครับ แล้วก็คูราเซา นี่ แล้วก็ปานามาพอคุ้นๆเพราะว่า เคยเข้าไปเล่นบอลโลกมาแล้วไม่ใช่นักร้องนะ ที่บอกโถเอ้ยโถเอ้ยนึกว่าอะไรอันนั้นไม่ใช่อันนั้นก็วงปานามาแต่ว่าอันนี้คือประเทศปานามา นะครับ ปานามาคูราเซาแล้วก็เฮตินะครับผมชื่อไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่ คุ้นมันไม่ค่อยคุ้นใช่ไหมจริงๆมันควรจะเป็นใครควรจะเป็นคอสตาริกา ควรจะเป็นฮอนดูรัสใช่ไหมครับ สรุปตกรอบหมดเลยคิวบาเอลซัลวาดอร์อะไรก็ไม่เข้านะครับ กลายเป็นเฮติคูราเซานะครับแล้วก็ปานามาเป็นปานามานี่ยังมาตามนัดได้ประเทศหนึ่งนะครับ โอเคปานามาคูราเซาแล้วก็ เฮตินะครับทำให้บอลโลกได้มาแล้วถึง42ทีมด้วยกัน42ทีม โอเค นะครับ โดยผลการจับสลาก นะครับ เขาจับสลากกันก่อน นะ โดยจับสลาก6ประเทศ และจะมีเพียง2ประเทศ ที่ได้เข้าไปเล่นรอบสุดท้าย นะครับผม ซึ่งผลการจับสลากเขาจับออกมาเรียบร้อยแล้ว นะครับ ใช่ก็เป็น เพลย์ออฟนะครับ2 part ด้วยกัน โดย part แรก นะครับเป็นนิวคาลิโดเนีย นะครับ เจอกับจาเมกา นะครับ ถ้าใครผ่านได้ ไปเจอกับ DR คองโกนะครับแล้วไปเยือนด้วย นะครับคือพูดง่ายๆว่าสมมติว่าถ้าเป็นจาเมกาใช่ไหมเกมแรก ไปเพลย์ออฟก่อนเจอนิวคาลิโดเนียไปเยือนแล้วนะ เกมที่2สมมติผ่านนิวคาลิโดเนียได้เข้ารอบไป เพลย์ออฟอีกหนึ่งนัดเจอกับ DR คองโกที่ไปรออยู่แล้วเล่น DR คองโกได้เล่นในบ้านด้วยแล้วจาเมกาต้องไปเยือนอีกสมมติถ้าจาเมกาเข้านะ เยือน2นัดเลยครับแต่ถ้าเกิดนิวคาลิโดเนียจะเป็นในบ้านนัดหนึ่งและไปเยือนนัดหนึ่ง นะครับแต่ดูที่ว่า อยู่ที่ว่าใครจะผ่านเข้ารอบได้ซึ่งใน part เนี้ย DR คองโกนี่ประมาทไม่ได้เพราะว่าผ่านทั้งแคเมรูนผ่านทั้งไนจีเรียนี่ไม่ธรรมดานะครับซึ่งโค้ชไนจีเรียจะบอกคุณเลยว่า DR คองโกอ่ะ เล่นของอะไรเงี้ยทำให้ดิโจจุดโทษชนะพวกเขา อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าที่มาที่ไปเบื้องลึกเบื้องลับมันเป็นยังไงผมไม่ทราบแต่ที่แน่คือ DR คองโกชนะไนจีเรียก็แล้วกันน่ะ <laughs> บอกกันเถอะมีใครนะอารอนวาบิซากา ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้น part นี้สนุกแน่จะมี3ทีมจะมีเพียง1ทีมที่จะเข้าไป บอลโลกรอบสุดท้ายจะเป็นใครครับใจผมมันอยากให้จาเมกาเข้าเพราะว่า ไม่ได้ไปบอลโลกมา28ปีแล้ว27 28ปีแล้วประมาณนี้เพราะว่าถ้าปีนี้จะ27ปีหน้าจะ28ปีสมมติว่าถ้ามาเกิด รอบนี้ปลดล็อกสำเร็จนะ ก็จะเหมือนนอร์เวย์เหมือนสกอตแลนด์เลยที่ไปบอลโลกครั้งล่าสุดคือปี41ก็คือฟอง98และก็จะได้ไป2026ก็คือทั้งหมด28ปีพอดีเป๊ะเลยนะครับ7สมัยก็โหต้องรอถึง7สมัย นานมากๆจาเมกาก็เป็นหนึ่งในนั้นเนี่ยแหละจาเมกาถ้าผ่านได้นะแต่อย่าลืมว่าไม่ง่ายว่ามันจะมี DR คองโกขวางทางคุณอยู่ นะครับเอาใจช่วยแล้วกันเดี๋ยวรอดูแล้วกันกลุ่มนี้เซตนี้ผมให้ DR คองโกยังมีสิทธิ์เป็นเต็งหนึ่งอยู่เพราะว่า ไม่ต้องเตะก่อนเขาเรียกว่าได้บาย เข้าไปรอชิงชนะเลิศเลยนะครับจาเมกายังต้องไปเยือนนิวคาลิโดเนียยังเหนื่อยอยู่แต่ผมว่าดูทรงแล้วยังดูดีกว่านิวคาลิโดเนียนิดเล็กน้อยเล็กน้อยนะ ก็คืออยู่ที่ ในความคิดผมนะเต็งหนึ่งจะเป็น DR คองโกเต็งสองเป็นจาเมกาเต็งสามเป็นนิวคาลิโดเนียครับ ส่วนทางฝั่งของ part 2นะครับผมของ ทวีปรวมกันนะ หลายๆทวีปรวมกันเนี่ยนะครับก็ยังมี อิรักนะครับแล้วก็โบลิเวียแล้วก็ซูรินัม นะครับบางคนงงซูรินัมประเทศอะไรครับพี่ <laughs> ซูรินัมอยู่แถวๆอเมริกาใต้โซนบนๆ แต่ว่าตอนเพย์ออฟอ่ะเขาถือว่าจับไปอยู่กับคอนคาเคฟนะ โบลิเวียเป็นของคอนเมโบคืออเมริกาใต้แต่ถ้าซูรินามคือประเทศเขาอยู่ในแถบทวีปอเมริกาใต้แต่ว่าตอนเพย์ออฟไปเพย์ออฟกับคอนคาเคฟนะครับ โอเคแล้วอิรักก็มาจากเอเชียอันนี้ทราบดีอยู่แล้วนะครับเป็นตะวันออกกลางนะครับเอานะอาหรับ นะครับ ก็อิรักนี่ได้บายนะไปเป็นตัวยืนรออยู่แล้วนะครับผม เกมที่ เป็นนัดชิงชนะเลิศแต่กันนัดเดียวแต่เขาเตะเป็นแค่นั้นเดียวคือนัดนั้นเลยรอพบผู้ชนะระหว่างโบลิเวียกับซูรินาม โบลิเวียเคยไปบอลโลกปี94จำได้ตอนนั้นนี่ตอนผมเด็กๆเลยสะสมสติ๊กเกอร์ฟุตบอลมันมีโบลิเวียด้วยเพราะฉะนั้นโบลิเวียได้เตะปี94จำได้แล้วมันนานมาก94ตอนนี้30ปีนะ บางคนนี่เพิ่งเกิดตอนนี้อายุ30ก็นั่นแหละ โบลิเวียเตะตอนนั้นเลยนะตอนนี้ โอ้จะ34ปีแล้วรู้สึกโบลิเวียจะไม่ได้เข้าอีกเลยนะครับ ใช่ถ้ารอบนี้ได้นี่ก็สุดๆจริงๆโบลิเวีย เจอซูรินาม แต่ตอนนี้ ผมต้องมองว่า กลุ่มเซตนี้ part นี้เหรอโบลิเวียเป็นเต็ง1อิรักเต็ง2ซูรินามเต็ง3ผมไม่ค่อยดูเห็นฟอร์มของซูรินามจะไปบอกซูรินามกระจอกก็ไม่ได้ เพราะว่า ถ้ากระจอกคงตกรอบไปแล้วนี่ไม่กระจอกแน่ถ้าหลุดไปถึงรอบนี้เขาต้องมีดีพอที่จะทะลุทะลวงเข้าไปถึงรอบชิงได้เพราะฉะนั้นอิรักมีหนาวแน่นอน นะครับเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมให้ไปก่อนล่วงหน้าโบลิเวียเป็นเต็ง1อิรักเต็ง2แล้วก็ซูรินามเต็ง3เพราะฉะนั้นทีมที่ผมคาดว่าจะได้เข้าไปบอลโลกนะจะเป็น เดียคองโกกับ โบลิเวียนั่นเองนะครับแต่ยังไงก็ part หนึ่งยังแข็งๆนะยังมีจาเมกาเป็นตัวสอดแทรก แต่ถ้าออกมาผิดหมดผมวิเคราะห์มาไม่ถูกเลยโอ้โหพลิกล็อก เหมือนกันนะแสดงว่า ประมาทชาติเล็กๆหรือทีมดูประเทศดูทรงแบบไม่ดังหรือไม่ค่อยมีชื่อเสียงแบบประเทศอะไรนะไม่เคยได้ยินเลยแทบไม่เคยมีใครพูดถึงเลยอะไรเงี้ยแล้วแบบแล้วเข้าไปเราหมดได้เลยก็คุณดูก็ดูบุกอเคปเวิร์ดดีครับ ใช่เคปเวิร์ดของแอฟริกา ใช่ไหมยังแหกด่านเขาไม่ได้เลยเพราะนั้นบอกเราไม่แน่ นะครับจอร์แดนใช่ไหมที่เราจะเพิ่งไปเตะกับเขาได้ไปบอลโลกนะจอร์แดนเห็นไหมครับไม่ธรรมดาแต่จอร์แดนเนี่ยผมเคยได้ยินชื่อบ้างไงเพราะว่า เป็นประเทศที่อยู่ในแถบตะวันออกกลางอยู่กับอิรักอิหร่าน คูเวตซาอุอะไรอย่างเงี้ยนะครับบาเลนกาตาร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช่คราวนี้มาดูโซนยุโรปกันบ้างนะครับผมจะมี4 part 1 part 2 part 3 part 4นะครับเช่นเดียวกันนะครับ โดยเขาได้มีการ วางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่ง มี2คนที่เป็นคนจับสลากนะครับก็คือมาโก มาตาลาซี่ นะครับกับมาตินดาลินนะครับมาโก มาตาลาซี่นี่อดีตกองหลังทีมชาติอิตาลีนะครับและเป็นหนึ่งในคนที่ได้แชมป์โลก 2006 ที่เยอรมันด้วยนะครับแล้วก็มาตินดาลินนะครับชุดโหอันดับ3ฟุตบอลโลก 94 ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับที่มาสคอตเป็นสุนัขจำได้ใช่ไหมครับถ้าคนทันยุคนั้นนะจะทราบดีว่ามาสคอต บอลโลก 94 เป็นสุนัขนั่นเองนะครับที่สหรัฐอเมริกาเป็นเจ้าภาพนะครับนั่นนะมาตินดาลินเป็นชุดนั้นด้วย นะครับมีเฮลิกลาสันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมกองหน้าอดีตกองหน้าของกลาสโกเซลติกใช่ไหมครับ ประมาณนั้นก็มีการจับสลากกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ part ที่1นะครับผมของยุโรปนะไม่นับ6ประเทศนั้นแล้วนะตัดออกไปเลยนะไม่ต้องไม่เอามาเกี่ยวแล้วนะครับ เขาจับได้มาโก มาเตอร์ซี่จะจับได้เป็น อิตาลี นะครับก็คือพูดง่ายๆเขาจะวางไว้ตัวที่โถ1เจอโถ4โถ2เจอโถ3นะครับในรอบแรก นะครับเพราะฉะนั้นจับออกมาเรียบร้อยแล้วคือถ้าอยากรู้ว่าใครอยู่โถ1โถ2โถ3โถ4บ้างให้ไปดู เทปก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมได้ ทำรายการอ่านรายการทิ้งไว้ ก็คือเผยแพร่สู่สาธารณะคนดูได้ทั่วโลกเรียบร้อยแล้วตอนนี้ขอบคุณมากๆกับยอดวิวที่ทะลุพ้นถล่มทลายจนแบบผมคาดไม่ถึงเลยทีเดียวนะครับขอให้ดูกันเรื่อยๆดูอีกเพราะว่าผมนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมและตั้งใจนำเสนอจริงๆนะครับ โอเคมาพูดถึงการผลการจับสลากนะเป็นอิตาลีเจอไอร์แลนด์เหนือ แดเนียลบาลาดใช่ไอร์แลนด์เหนือเป็นแดเนียลบาลาดใช่อิตาลีเล่นในบ้านเจอไอร์แลนด์เหนือถ้าผ่านได้ไปพบผู้ชนะระหว่างเวลกับบอสเนียเจอเอดินเซโกโอ้โหสนุกแหละครับแต่ว่าต้องไปเยือนนะ ไปเยือนไม่เวลก็บอสเนียถ้าอิตาลีผ่านไอร์แลนด์เหนือได้นะแต่ถ้าเกิดไอร์แลนด์เหนือผ่านอิตาลีได้ไปเจอเวลนะโหเกตบีเทนเลยครับเป็นเกาะอังกฤษเจอกันเองเวลกับไอร์แลนด์เหนือ นะครับโอ้โหสนุกแน่นะครับ ผมก็ไม่อยากให้อิตาลีมันเต็งหนึ่งเท่าไหร่หรอกเพราะว่าเวลกับบอสเนียก็มีขาเหมือนกันก็ฟอร์มก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าอิตาลีเลยแผนเวลล่าสุดยิงนอร์ทมาซิโดเนียโหดมากกดไป 7-1 นะครับ โอ้โหบอสเนียก็บุกไปยันเสมอออสเตรียได้ก็ไม่ธรรมดาแต่ว่าเพียงแต่ว่าออสเตรียเขาแต้มบุญเขาเหนือกว่าเขาทำแต้มไว้ได้เยอะกว่าเขาเสมอได้เขาเสมอก็เพียงพอเข้ารอบแล้ว นะครับเขาไม่สนแฮนดิแคปหรอกครับเขาสนที่ผลการแข่งขันและทำให้เขาได้คะแนนไหมถ้ายื้อไว้ได้ตื้อไว้ได้เขาก็ได้เข้ารอบแล้วราล์ฟ รังนิกเล่นมุมนี้เลยครับเลยทำให้ออสเตรียได้เป็นที่หนึ่งของกลุ่มและเข้ารอบไปไงครับ ใช่เพราะฉะนั้นเต็งหนึ่งผมยังมองว่าเป็น อิตาลีอยู่นะแต่ไม่ง่าย มีโอกาสเข้ารอบเยอะที่สุดแต่ไม่ง่ายเพราะว่าอย่าลืมว่า3ทีมที่เหลือนี่แข็งเหมือนกันหมดเต็ง2ผมให้ บอสเนีย นี่โหดใช่เป็นทีมที่บทจะยิงโหดก็โหดมากๆเวลเต็งที่3แล้วก็ไอร์แลนด์เหนือเต็งที่4ใช่ถ้าไอร์แลนด์เหนือพลิกอิตาลีได้อาจจะขึ้นมาเต็ง1ก็ได้ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นอิตาลีจะมีโอกาสมากที่สุดแต่อย่าประมาทเวลบอสเนียแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือโดยเด็ดขาดเพราะว่าครั้งที่แล้วคุณก็เจอนอร์ทมาซิโดเนียครั้งก่อนหน้าโน้นคุณเจอสวีเดนคุณก็ปิ๋วหมดไม่ผ่านทั้งสองครั้งนะครับผมเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าไม่เคยง่ายและถ้าพลาดรอบนี้อีกคุณก็อดไปบอลโลกอีกเป็นแต่สมัยที่3ที่ต่อกันนะครับถ้าจะเรียกว่าเริ่มแบบ อะไรเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับ ใช่คราวนี้มาดู part 2กันบ้างนะครับ part 2นี่มี โถ1เจอโถ4แล้วก็โถ2เจอโถ3ปรากฏว่ายูเครนเจอสวีเดน นะครับโถ4นี่มาจากเนชั่นลีกนะครับ1 2 3นี่เป็นเขาเรียกวางตาม ranking นะ แล้วเป็นอันดับ2ของทั้ง12กลุ่มนะครับก็คือเขาวางตาม ranking เก่งที่สุด1 ถึง 4อยู่โถ1 5 ถึง 8อยู่โถ2 9 ถึง 12อยู่โถ3อะไรอย่างเงี้ยตาม ranking นะ แล้วก็โถ4เป็นเนชั่นลีก4ทีมกับที่ไม่ติดอันดับ2เลยอ่ะไป3หรือ4หรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ได้ถือว่าหลุดรอดมาได้เพราะว่าอันดับในเนชั่นลีกถือว่าใช้ได้ไงเลยได้เข้ามานะครับ เลย มีผลการจับสลากปรากฏว่ายูเครนเจอสวีเดนแล้วก็โปแลนด์เจอแอลเบเนียถ้ายูเครนผ่านสวีเดนได้หรือสวีเดนผ่านยูเครนได้เกมต่อไปพวกเขาจะเล่นในบ้านเจอกับโปแลนด์หรือแอลเบเนียนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เต็งหนึ่งน่าจะเป็นทาง ยูเครน นะครับด้วยความที่เคยเจอสวีเดนแล้วเหมือนยูเครนเอาชนะสวีเดนได้เพราะฉะนั้นเต็งหนึ่งของเซตนี้จะเป็นยูเครน เต็งสองเป็นโปแลนด์เต็งสามเป็นสวีเดนเต็งสี่เป็นแอลเบเนียแต่อย่าประมาทแอลเบเนียนะเพราะแอลเบเนียเนี่ยก็ ถือว่าผ่านมาได้นี่ก็ไม่ธรรมดาเพราะว่า เก็บ ผลการแข่งขันออกมาได้แล้วได้เป็นที่สองของกลุ่ม เป็นรองแค่อังกฤษแค่นั้นเองเซอร์เบียยังตกรอบเพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่าโปแลนด์ยูเครนหรือสวีเดนก็ประมาทแอลเบเนียไม่ได้ นะครับแต่ว่าตอนนี้คือยูเครนนี่มีโอกาสมากที่สุด นะให้เป็นตัวเลขผมคงให้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องย่อยต้องซอยรวมกันให้ได้100พอดีซึ่งมันยากมากผมก็ไม่รู้จะไปคำนวณยังไงนะครับเอาเป็นว่า ผมมองทีมโอกาสทีมที่มีโอกาสจะเป็น ทีมที่ได้ไปบอลโลกมากที่สุดก็แล้วกันนะครับแต่ยังไงก็อย่าประมาทแล้วกันนะเพราะว่ามันสูสีกันมากๆเพราะว่ายูเครนตอนนี้ก็มี อาร์เตมดอบบิกใช่ไหม ของโรม่าสวีเดนมีวิกเตอร์ยูเคเลส ใช่ไหมครับของอาร์เซนอลและเซเดอร์อิซักของลิเวอร์พูลใช่ไหมครับแล้วก็สำหรับโปแลนด์ก็มีโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ของทาง บาซ่าใช่ไหมครับอดัมบุกซ่าของอูดิใช่ไหมครับ แล้วก็แอลเบเนียนี่ก็มีแบบอะไรอิกลี่ทาเล่ <laughs> ไม่ใช่อันนั้นเก่าไปแล้ว นะครับ นั่นแหละนะ เมกิมาฟรายใช่ใช่ไอ้ที่ทะเลเลิกเล่นไปแล้วนะครับอดีตกองหน้าของเบชา นะครับแล้วก็ part ที่3นะครับ เป็นการพบกันระหว่าง ตุรกีเจอกับโรมาเนีย นะครับแล้วก็สโลวาเกียเจอกับโคโซโว นะครับ โหสูสีมากอันนี้ถือว่าสูสีเลยเกรดพอๆกันเลยมีโคโซโวนี่เป็นรองเขาหน่อยหนึ่งแต่ตุรกีโรมาเนียแล้วก็สโลวาเกียที่สูสีกันเลย นะครับ ถ้าตุรกีหรือโรมาเนียผ่านได้เกม นัดชิงจะต้องไปเยือนสโลวาเกียหรือโคโซโว โอเคเพราะฉะนั้น สโลวาเกียโคโซโว นัดที่2ได้เล่นในบ้านแน่นอนถ้าผ่านได้ครับ แล้วเกมนี้สโลวาเกียได้เล่นในบ้านก่อนถ้าสโลวาเกียกับโคโซโวได้เกมต่อไปเล่นในบ้านอีก เจอตุรกีหรือโรมาเนีย นะครับ ตุรเคียนี่แหละใช่ใช่ ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้เต็งหนึ่งต้องให้ทาง ตุรกี เต็งสองเป็น ผมว่าสโลวาเกียเต็งสามโรมาเนียเต็งสี่โคโซโว เพราะว่าตุรกีมีสิทธิ์ผ่านโรมาเนียและโรมาเนียถ้ามันเกิด ไม่เจอตุรกีน่าจะสองได้ไปเจอตุรกีเลยเป็นสามสโลวาเกียมีโอกาสเข้าไปเจอตุรกีมากกว่าแล้วโคโซโวเป็นเต็งสี่เพราะว่า ถือว่ายังไม่เจอบทพิสูจน์อะไรมากมายเพราะว่าอยู่ในกลุ่มตอนแบ่งกลุ่มก็ไม่ได้แข็งมากเจอสวิตเจอสโลวีเนียเจอสวีเดนสามสวิตสโลวีเนียสวีเดนต่อเสือหมดเลยตัว S ทั้งนั้นเลยนะครับโคโซโว นะครับโอเค แล้วก็ part 4นะครับ part สุดท้ายนะครับของทาง โซนยุโรปนะครับ เพย์ออฟโซนยุโรปนะก็มี เช็คนะครับสาธารณรัฐเช็คหรือเช็คเกียร์ นะครับผมเจอกับไอร์แลนด์ นะครับแล้วก็เดนมาร์กเจอกับ มาซิโดเนียเหนือนะครับหรือว่านอร์ทมาซิโดเนียนะครับ ถ้า เดนมาร์กหรือนอร์ทมาซิโดเนียใครผ่านเข้ารอบไปได้รอบต่อไป นะครับผมนัดชิงชนะเลิศไปเยือน เช็คหรือไอร์แลนด์นะครับ เช็คเกียร์หรือไอร์แลนด์ นะ โอเคเช็คเกียร์เนี่ยมีใครมีแพทริกชิกใช่ครับไอร์แลนด์มีใครครับมีทรอยสักอย่างนึงทรอยแพรอต ที่เพิ่งทำแฮตทริกใส่ฮังการีไป นั่นแหละครับโอ้โหไม่ธรรมดา นะครับยักษ์เขียวนะครับแล้วก็เดนมาร์ก นะครับมีแคสเปอร์ชไมเคิลใช่ไหม โกแล้วก็มีรัสมุสฮอยลุนใช่ไหมครับนอร์ทมาซิโดเนียโกลันปันเดฟยังเล่นอยู่ นะครับประมาณนี้ใช่เพราะฉะนั้น เซตนี้สูสีมากๆแต่ผมให้ เช็คเป็นเต็งหนึ่งเช็คเกียร์เต็งหนึ่งเช็คเต็งสองเดนมาร์ก เจอนอร์ทมาซิโดเนียไม่ง่าย เต็ง3เป็นไอร์แลนด์เต็ง4เป็นนอร์ทมาซิโดเนียแล้วกันเพราะว่าสูสีกันมากๆใช่คือ เซตเนี้ยพอๆกับเซตที่2เลยอะ เซตที่3ใช่คือกลายเป็นอิตาลีอ่ะจริงๆเป็นทีม ที่ทรงเนี้ยอิตาลีมันควรจะได้ที่1ของกลุ่ม ดันมาได้ที่2ไง มันไม่มาตามนัดไง อันอื่นเขาสูสีกันหมดใช่ไหม เพราะว่า ด้วยชื่อชั้นหรือว่าเกรดบอลหรือว่าภาพรวมของในแต่ละลีกของแต่ละประเทศที่เราพูดถึง พูดถึงกันตอนเนี้ย นะครับ มันดูไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่ เพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราพูดกันก็คือจะมีลีกอังกฤษลีกสเปนลีกฝรั่งเศสลีกเยอรมันลีกอิตาลีใช่ไหมแม้กระทั่งลีกฮอลแลนด์ลีกสกอตแลนด์เนี่ย7ลีกเนี่ยไอ้6ทีม6ใน7อ่ะเข้ารอบไปแล้วอ่ะอิตาลีอ่ะไม่มาตามนัดแค่ ชาติเดียวอ่ะ แล้วต้องมาเพย์ออฟอ่ะแต่ดีนะจับมาไม่แข็งอะไรนะไม่เจอคู่ปรับเก่าไม่เจอโจทย์เก่าถือว่าเฮงมากนะมาร์ตินดาลินจับแม่นมาก ใช่ที่จับไอร์แลนด์เหนือมาให้ อิตาลีเนี่ย โหถ้าจับสวีเดนมานี่เสร็จแถลงอีกเพราะว่าสวีเดนในปีที่เขี่ยอิตาลีตกรอบเลยอดไปบอลโลก2018นะครับใช่ใช่จากนั้นจานเปียโรเวนตูล่าคุมก็ เสียสุนัขไปครับ โอ้โหไปเยือนเขาโดน 0-1 เล่นได้บ้านเสมอ 0-0 ชนะเขาไม่ได้สักนัดแล้วก็ตกรอบ นะครับ ครั้งก่อนหน้านี้เป็นโรเบโตมันชินีคุมขนาดแบบได้แชมป์ยูโร 2020 เพย์ออฟคุณยังแพ้นอร์ทมาซิโดเนีย ตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาใช้ชื่อนอร์ทมาซิโดเนียหรือยังหรือว่ายังมาซิโดเนียเฉยๆอยู่นะแต่นั่นแหละเป็นทีมนี้แหละ นะครับ ใช่ใช่ ก็แพ้ไป 0-1 แล้วก็โปรตุเกสก็ ชนะเนี่ยมาซิโดเนียก็ไม่ไปบอลโลกอยู่ดีโปรตุเกสที่เข้ารอบ ใช่เพราะฉะนั้น เขาถึงบอกว่าอย่าให้มีครั้งที่3นะเขาว่ากันไว้อย่าให้มีครั้งที่3นะอะไรเงี้ยถ้าพลาดอีกครั้งที่3เดี๋ยวเจอกันอะไรเงี้ย นะครับโอเคก็ นะพูดกันบอกปากของคอ นะบางที ผมให้ทัศนะไปพูดอะไรไป ก็ต้องยอมรับนะเพราะมันอาจจะไม่มีอาจจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับผม คือมันมีคนที่เห็นด้วยกับผมโอเคแต่มันจะมีคนที่ไม่เห็นด้วยกับผมอยู่แล้วแน่นอนเราไม่มีทางที่พูดอะไรไปแล้วทำให้ทุกคนถูกใจได้หมดมันต้องมีคนที่ขัดแย้งกับเราบอกไม่เห็นด้วยครับน่าจะเป็นอย่างนี้มากกว่าผมชอบทีมนี้ทีมนี้ต้องเข้าสิอะไรอย่างนี้อันนี้นานาทัศนะเลยเราบังคับ ความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วครับห้ามอะไรไม่ได้อยู่แล้ว นะ ผลการแข่งขันที่ออกมาแล้วเท่านั้นที่จะเป็นตัวชี้วัด เพราะอันนั้นคือสิ่งที่เป็นความจริงแล้ว หลอกกันไม่ได้ เหมือนจตุรมิตรอะผลออกมาเอ้าก็ต้องออกมาออกมาอย่างนี้ก็ต้องยอมรับไง ใช่มึงจะมา หลอกตัวเองว่าเอ้า ทีมผมชนะ เล่นดีกว่าทำไมแพ้ ผมต้องชนะสิ เอาก็โดนไป 3-1 คุณไม่ยังมีหน้ามาพูดคุณไปโดนไป 1-0 ยังมีหน้ามาพูดอะไรเงี้ย หรือโดนไป 2-0 ยังมีหน้ามาพูดอะไรเงี้ยแล้วคุณจะพลิกสกอร์กลับให้มันเป็นฝั่งคุณชนะเหรอ มันเป็นไม่ได้ผลออกมาคือเนี่ยแหละมันถึงที่หลอกกันไม่ได้ไงครับผลการแข่งขันเท่านั้นที่จะหลอกกันไม่ได้ แต่ตอนให้ทัศนะหรือว่าคิดว่าใครจะเข้ารอบตกรอบอ่ะจริงๆคุณจะพูดยังไงก็ได้ครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปลองดูดวงแล้วเราวิเคราะห์เอาก็ได้ รับรองว่า อาจจะมีศาสตร์ลี้ลับอะไรที่จะทำให้พูดคุยแล้ว ให้ มีผลลัพธ์ออกมาที่แบบคาดไม่ถึงหนักกว่านี้ก็ได้ อาจจะเข้ารายการพยากรณ์ดวงพยากรณ์คนไปเลยก็ได้ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีรายการพยากรณ์ดวงพยากรณ์คนออกมานำเสนอไหมนะเกี่ยวกับดูดวงบนโลกอะไรเงี้ย ได้เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามีไหมแต่ตอนนี้เราจัดรายการเจาะก่อนเกมไปก่อน เจาะกันเรียบร้อยแล้วครับพูดกัน สนุกสนานนะ ทั้งหมด6 part เป็นยุโรป4แล้วก็ mix หลายๆทวีปอีก2เป็น6นะครับเพราะฉะนั้นจะมีเพียงแค่6ทีมสุดท้ายเท่านั้นที่จะได้ไปบอลโลก 2026 กลางปีหน้าที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกแล้วก็แคนาดานะครับ3ชาติเจ้าภาพร่วมนะครับ โอเคแล้วเจอกัน นะครับหมดเวลาเจาะแล้วครับกับรายการเจาะก่อนเกมมาโฟกัสผม Toze Channel ขอลาไปก่อนโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ